พ่อว่ามาโลด
เออ โอ้ยเป็นตาเข้าดู๋ๆอยู่ตัวนี้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
อืม <chuckles> เออความยาวนิดหนึ่งนะยายเนาะ
จ้าเอาออกแล้วมันยาวอยู่
จ้ะ จ้ะ
ว่าสิมาก็บ่ได้มามันเลยยาว
<chuckles> เข้าห้องน้ำปั๊บมาโลด
เห็นไอ้ คนอยู่อันนี้เนาะมันเฮ็ดงานอยู่โรงแป้งเนาะมันเฮ็ด IF เนาะ
อืม
แบบว่ากินข้าว แบบว่า10 โมง
อืม
เช้ากินข้าวตอน6 โมงซี้นะ
อืม
ข้าวเช้าเทื่อแรก10 โมงหน่อยมันลงฮอด17 โลนะ
ผู้ใด
ไอ้เจี๊ยบชื่อเจี๊ยบเนาะมันเฮ็ดงานอยู่บ้านพี่นะเอ้ยอั่นเฮ็ดงานอยู่โรงแป้งเป็นคนบ้านพี่นะ
อืม
2 เดือนนะเจี๊ยบมันว่าเฮ็ด IF พะนะเฮ็ดแนวใด IF ก็เคยเบิ่งๆอยู่ดอกว่าก็เลยว่าเฮ็ด16/8แบบว่า
เออ อืม
อั่นกิน8 ชั่วโมง
อ๋อ
อั่นบ่กิน16 ชั่วโมงแต่ว่ามันก็บ่อย่างหนักหนาเดะเริ่มต้นกิน10
อ๋อ เออเออ
โมง
เนาะ
เออ
กิน10 โมง
บัดนี้เออบัดนี้6 โมงแลงคือต้องเซาซุงดซุแนว
อืมคือบ่ต้องกินหยังเลย
เออแป๊บเดียวมันลงบักคักเลยน่ะ
ติ
เออ
ลงบักคักแล้วว่าติ
แต่ว่า ยามมื้อเช้าให้กิน10 โมง
อืมต้องกินประมาณ10โมง
เออ10 โมงเช้า
มันสิบ่ได้หิวคักเนาะ
แม่นบัดนี้
คันกินเช้าหลายมันสิมาหิว คันกินเช้าหลายมันสิมาหิวเนาะ
แม่น บัดนี้พอบ่ายจากบ่าย 2มันก็มากินข้าวอีกนะบัดนี้พออันนี้มันก็เลยว่าโอ๊ะแต่ว่า10
อืม
โมงมันสิอยู่ได้บ่ล่ะคือสิเป็นตาหิวคัก มันว่าแต่บ่มีหยังกระตุ้นเจ้ากินแต่น้ำเปล่ามันก็หิวอยู่ดอกแต่ว่าคราวเดียวมันก็เซาพะนะ
อืมอืม2 เดือนติ
แม่นฮอด10 กว่าโลเนาะแต่กี้ 68บัดนี้เดี๋ยวนี้52
เออ
54นี่มันว่า
เออก็สิน้อยๆหนึ่งเด้อ
โอ๊ยนุ่งเสื้อแบบว่ารัดรูปจนว่าได้ท้วงมันเนาะ
อืม ผู้บักน้อยพู้นล่ะ
อืม
52น้อยๆหนึ่งเดะ
เออก็เลยว่าเจี๊ยบสิพยายามดอกซั้นดอก
<chuckles>
ถึงบ่ทันได้ว่าสิเฮ็ดยามใด
เออหั้งคิดว่าอยู่ว่าติ
แต่เขาเฮ็ดงานออฟฟิศนะ
เนาะ
เออ
มันสำบาย
เขา ก็บ่ได้ว่าแล่นหน้าแล่นหลังเนาะเขาเฮ็ดงานออฟฟิศ
บ่ได้ล้าปานใดเนาะ
เออ จั่งเรานี่มาขึ้นรถลงรถขนของจั่งซี้ก็
หิวแล้ว
หิวข้าวมามันก็สิเป็นลมพู้นแหล้ว
หิวแล้วนะติ
มื้อนั้นลูกชายเล็บขบอั่นหาน้าน้อยเปียงพู้นน่ะมีไผสิไปกล้าซั้นเด้
<chuckles> อืมมาตัดโลดปัง
มันสิบ่กล้าหั้นเด้เนาะบักหล้าก็แวไปตั่ว
เออ บอกมันมาตั่ว
เบิ่งก่อนพะนะ
เซาแล้วบัดนี้
เซาแล้ว <chuckles>
น้อยๆมันอยากอาย
เอออยากอาย
บอกมันมาโลดตัดออก
แต่กี้คือจั่งบ่เป็นอันนี้ใหญ่มาเป็นเอาแต่ใจ <laughs> แต่ว่าเลี้ยงให้ไปหาหมู่หาหยังมีผู้สาวผู้เสวก็บ่เดี๋ยวนี้เซาเบิดแล้วบ่มีเดะ
ยากบ่ ลูกชาย เออๆ อืม
แต่ว่าหมู่เดียวกันพั้นเออหมู่เดียวกันพั้นเอาแต่อั่นผู้สาวไปบ้านนำเลยแบบว่าไปนอนไปกินอยู่พู้นเลยอืม
สิเบื่อเนาะ อืม อืม
มีหลายคู่แล้ว
มันเป็นช่วงของเขาตั่ว
เออ
เป็นช่วงของเขา
พ่อเพิ่นว่าคันลูกเจ้าของเป็นคือบักบาสเดะแนวบักบาสมันมีหลายคนเนาะผู้ใดมาก็มานอนอยู่แต่เรือนคราวหนึ่งตื่นสายๆวันหยุดเนาะ
อืม อืม อืมเปลี่ยน
จัก10 โมงก็มาร้านค้า
เออ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ไปนาถิ้มเงินไว้ให้
สำบายเนาะ
เออโอ๊ยลูกเขาบ่เป็นดอกเท่าดีคุณน่ะ
อืม <chuckles>
คือในโทรทัศน์เนาะลูกฉันเป็นคนดีคักเนาะ <laughs> เอาผู้ใดสิบ่ว่าลูกเจ้าของเป็นคนดีซั้นดอก
เออ <chuckles> เออ
ลูกเขาบ่เป็นดอกซั้นดอก
<chuckles> เป็นคนดีแหมว่าติ
อืมคันเลี้ยงเกมนั่นบ่แน่ <laughs> เลี้ยงผู้หญิงนี่บ่ค่อยติด
<chuckles> เออ
ที่เลิกกับผู้สาวที่ว่าพาไปเที่ยวนำกันนั่นก็ว่ามันเอาแต่ใจเดะว่าผู้สาวเอาแต่ใจ
อื ม คนบ้านใดล่ะ
คนวาปีคนทางพู้นล่ะ
อืม
ไผสิไปอั่นอดทนได้แหน่เครียดก็เครียดดีพะนะ
อืม เซาคบกันแล้วบัดนี้
เออเซาแล้วแต่เหลือโตนอยู่ว่ากับแม่หนูบ่อยากเลิกเดะนะเว้ากับโฟให้แหน่โทรมาหาฮอดเราพู้น้น่ะ
ติ โอ ติ
เออเดี๋ยวแม่สิเว้าให้ดอกก็บ่คิดว่าบัดบักนี้พันมักก็มักหัวปักหัวปำบัดนี้สมมุติว่าคันว่าให้เซาก็คือ
อืม เซาเลย
บ่เออเซาเลยคือเป็นคนแนวนั้นซั้นเดะ
เออ
อืม
<chuckles>
คิดว่าสิเซาบ่ได้พู้นว่ามันหลงเขานะที่แรกนะเออมักเขาหลายนะ
สมว่าหลงเขา บัดนี้เซาได้เลยว่าติ
เออบัดนี้ว่าจะเซาเซาคือเซาเป็นมิตรจัดไปเลยเป็นบ่
อืม
บ่อันนี้นะบ่อั่นเราเว้าหาห้ามเว้าหาส่ำนั้นล่ะอืมบ่ต้องมาเว้าฮอด
โอ้ มันสิเบื่อไวเนาะ เด็กน้อยเนาะ
เออ มันอั่นบัดนี้บักหลายคันบ่อันนี้อีหลีคันบ่อดทนกับเขาอีหลีบ่ต้องไปมักไผมันสิบาปก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเฮ็ดให้เขาเสียใจนั่นน่ะเจ้าของเป็นคนแนวเนี้ยหั้นดอก
เออ <chuckles> มันสิบ้าว่าติ
เออมันสิบาปเดะลูกเป็นผู้หญิงเขาก็เสียหายก็เลยเว้าไปจั่งซี้เนาะ
อืม อืม
อืม
ลูกชายหล้าเนาะ
อืมก็สอนเอาล่ะบ่แม่นเราก็บ่ได้สอนว่าให้มักได้มักหยังเนาะเราก็สอนเอาห่าก็ใจแม่เขาเนาะใจลูกเขา
อืมลูกชายหล้า แม่น อืม ใจลูกเพิ่นใจลูกเรา
ลูกเราไปซั้นล่ะเนาะอืมเราก็มีลูกสาวหั้นดอกว่า
เออ <chuckles> อือ เราก็มีลูกสาวคือกันล่ะติ
เออคันบ่คิดว่าสิมักอีหลีก็อย่าไปเฮ็ดหยังให้เขาเสียหายก็อันนี้ไป
อืม
บ่ต้องไปสอนดอกเดี๋ยวนี้สมัยนี้พะนะมันบ่มีไผเสียหายดอกพ่อเพิ่นเดะนี่คนรวดขึ้นมา
<chuckles> เออ
เออเขาว่ามันเท่าเทียมกันแล้วพะนะ
<chuckles> เออ มันเท่ากันเบิดว่าติ
เออเลาว่าเบิ่งเปียงสมัยนี้พะนะ
ผู้สาวก็
เออดีบ่ดีมีแต่ผู้ชายว่าสิเสียหายเลาว่า
แม่น